The City Hatchback 5 ประตูตัวแรงทั้งสมรรถนะและราคาแต่ 749,000 บาทในรุ่นท็อปเนี่ยเขามีเหตุผลจริงๆ คุณผู้ชม เพราะว่ารุ่นนี้พัฒนามาจากตัว City เป็นครั้งแรกที่เป็นตัวถัง Hatchback นะครับ ซึ่งมี detail หลายอย่างน่าสนใจเลยทีเดียวไปดูรายละเอียดกัน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับยกมาจากตัวซีดานเลยที่เป็นตัวท็อปของเขา RS นะครับจะเป็นรุ่นเดียวที่กระจังหน้าเป็นลวดลาย 3 มิติรังผึ้งแบบนี้นะความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่ง แถบตรงนี้เป็น glossy black ทั้งหมดพร้อมกับ badge RS นะบ่งบอกว่ารุ่นนี้คือตัวแต่งตัวพิเศษหน้าตาสุดดุดันเลยนะครับชุดโคมไฟหน้านะครับเป็น Full LED เต็มระบบไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้านะไฟ Daytime Running Light รวมไปถึงไฟสูงต่างๆ มีมาครบเลยนะครับแล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะบริเวณกรอบไฟตัดหมอกเขาจะมีเขี้ยวดีไซน์มานะก็บ่งบอกว่าเหมือนรถยนต์กำลังมี movement นะขับขี่ด้วยความเร็วสูงนั่นเองครับผม แม่เห็นหน้าแล้วสุดดุดันจริงๆนะครับใครเห็นหน้าคันนี้ก็อยากขับทุกคนจริงไหมคุณผู้ชม ในส่วนของล้อนะครับรุ่นนี้ขนาด 16 นิ้วลวดลายเดิมนะแต่เพิ่มเติมคือมีการรมดำเข้มกว่าตัวซีดานนะครับก็จะได้ลุคที่แบบว่าสปอร์ตดุดันนะฮะซึ่งอันนี้แล้วแต่มุมมองนะแต่โดยส่วนตัวผมถือว่าดูดีขึ้นนะแล้วก็รัดด้วยยาง 185 55 R16 ส่วนยางเนี่ยเป็นโยโกฮาม่ามาจากโรงงานเลยนะซึ่งแบรนด์เนี่ยไว้ใจได้นะครับแต่คุณผู้ชม รุ่นนี้ดิสเบรกคู่หน้านะครับแต่ด้านหลัง 749,000 บาท ยังเป็นดรัมเบรกอยู่เลยอ่ะน่าเสียดายนิดนึงนะฮะคู่แข่งเขาเป็นดิสเบรกสี่ล้อกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้พอมองจากด้านหลังเนี่ยจะรู้สึกว่าเก็บงานไม่ค่อยเนี้ยบเลย Honda เกือบ 800,000 ไฮไลท์ของรุ่นนี้คือตัวถังแฮชแบ็กท้ายตัดนะครับและรู้สึกว่ารถเนี่ย slope มาเยอะเนี่ยผมสูง 172 ยังเตี้ยขนาดนี้เลยได้ลุคสปอร์ตเต็มๆนะครับเสาอากาศ shark fin สีดำมีมาให้สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 และก็ขอบด้านข้างตกแต่งสีดำเช่นเดียวกันนะครับชุดโคมไฟท้ายเป็นทรง 3 มิติ ซึ่ง LED Guide เนี่ยสวยมากๆนะอันนี้ 3 มิติจริงๆนะ Badge RS นะครับและอันนี้ สายซิ่งต้องรู้กัน VTEC Turbo นะติดตรงนี้เพิ่มแรงม้าในใจเราอีก 50 ตัวนะ <laughs> แล้วก็ความพิเศษของรุ่น RS ชายกันชนด้านล่างตรงนี้จะตกแต่ง diffuser เป็นลวดลายแบบคาร์บอนนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือพลาสติก มันไม่ใช่คาร์บอนจริงนะแต่มันก็ได้ลุคอยู่จ้ะ นะแล้วก็ในส่วนของท่อออกด้านขวานะครับซึ่งโดยรวมผมบอกเลยว่ารุ่นเนี่ยสปอร์ตจริงๆ สายซิ่งเอาไปแต่งต่อเนี่ยถูกใจแน่ๆครับผม จะบอกว่าเป็นจุดเด่นของตัวถังแฮชแบ็กก็ว่าได้นะครับ ห้องสัมภาระรุ่นนี้ใหญ่มากๆนะครับ พื้นดีไซน์มาเรียบแบบนี้และที่สำคัญเลย เบาะด้านหลัง 60-40 สามารถพับได้หลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นพับเรียบหรือพับยกขึ้นนะครับ คุณสามารถพับได้ง่ายๆแบบนี้นี่คุณดู อันนี้ผมว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะ เพราะว่าพอพับแบบนี้แล้วเนี่ย วางตู้เย็นยังได้เลย แต่คุณผู้ชม ตรงนี้มีแผ่นปิดจริง มีพวกประแจพวกอะไรต่างๆ จริงนะครับ แต่คุณนิวตรงนี้ นี่ ดูแล้วกันว่ามันคืออะไรนะ เห็นแล้วนึกถึงงาน craft เลยนะฮะจะให้ผมไปชั่วโมงงานประดิษฐ์หรือยังไง <laughs> นะฮะแล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกพับแบบนี้ได้ อีกแบบนึงที่ผมชอบมาก เบาะด้านหลัง คุณยกแบบนี้ได้เลย นะครับ พับมาก่อนแล้วคุณก็ยก นี่คุณมาดูผมขึ้นไปยืนให้ดูยังได้เลย นี่ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ผมสูง 172อ่ะ นี่อ่ะ เนี่ย มีคันไหนทำได้บ้างแบบนี้ นอกจาก Honda Jazz แล้วก็ City ดีจริงๆ ปิดเลย แต่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม เดี๋ยวจะหาว่าเรามาขายของจริง ๆ ไม่ได้ตังค์นะ รุ่นนี้ตัว RS นะครับ ความแตกต่างจากรุ่นอื่นนี่บอกล้อรมดำพิเศษนะครับ แล้วก็ตัว shark fin นะเสาอากาศเป็นสีดำ ฝาครอบกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวสีดำ รวมไปถึงตัวกระจังหน้าที่เป็นลวดลายรังผึ้งนั่นนะแล้วก็ชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เต็มระบบนะครับ จะเป็นรุ่นพิเศษเฉพาะตัว RS เท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อว่าการนั่งโดยสารจริงๆเป็นไง รวมไปถึงเดี๋ยวพาไปลองขับกันด้วย ไปกันครับ แต่ผมจะบอกนะคุณผู้ชม 749,000 บาทนะครับ เบาะไม่มีปรับไฟฟ้านะ ปรับมือทั้งหมดนะ แต่ข้อดีของเขาคือรุ่นนี้ตัวแฮชแบ็กเนี่ยจะมีการตกแต่ง trim ที่เป็นสีแดงขึ้นมานะครับ เป็นเบาะผ้าสลับกับ2 texture นะ จะเป็นหนัง Alcantara หรือว่าจะหนังกลับก็แล้วแต่จะเรียกแต่มันดูสปอร์ตดี แต่ปรับมือนะครับ ส่วนห้องโดยสารภายในทั้งหมดรุ่นนี้โทนสีดำหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวการบุตรงเสา A ด้านบนนะครับ แล้วก็กรอบต่างๆ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ จะมีการตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์เดิน stitching สีแดงมาด้วยนะ ได้ลุคแบบร้อนแรงเลย แล้วก็กรอบช่องแอร์ตรงนี้ที่หลายคนบอกว่ากรอบลงจำปาในรุ่นซีดาน รุ่นนี้ยังมีอยู่นะครับ แต่ปรับสีเป็นสีดำแทนนะครับ ผมว่ามันก็ ลดการมองเห็นไปได้เยอะเลยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบ จอตรงกลาง touch screen นะที่คุ้นเคยกันกับ Honda เลยคือ เป็นจอสีสีแบบนี้ Apple CarPlay Android Auto FM AM Bluetooth ได้หมด ส่วนการใช้งานก็ตามสไตล์ Honda คือมันไม่ได้ลื่นไหลแบบ 100% นะแต่ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่ามากโขอยู่นะครับถัดลงมาด้านล่าง อันนี้ยกมาจากรุ่นพี่อย่าง Accord เลยนะครับ คือเหมือนเอา Accord ย่อส่วนลงมาเป็น Air Auto แต่มีโซนเดียวนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะส่วนการเรืองแสงต่างๆ ก็ตามขอบเลย ถัดลงมานะครับมี power outlet 1 จุด แล้วก็ USB 2 จุดนะครับซึ่งคุณเสียบ Apple CarPlay Android Auto ได้จากช่องด้านล่างตรงนี้นะข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งเลยคือบริเวณที่วางของตรงนี้ตื้นไปนิดนึงนะถ้าเกิดคุณมีสมาร์ทโฟนใหญ่ๆ แล้วคุณขับรถเร็วๆอ่ะผมการันตียังไงก็หล่น ที่วางแก้ว 2 จุดนะครับดีไซน์สวยแต่คุณดูขวดขนาด 10 บาทวางแล้วติดคอนโซลเลยนะครับแล้วก็เวลาคุณจะเข้าเกียร์ถ้าแก้วขนาดใหญ่กว่านี้หรือขวดเท่าเนี้ยมือติด นะมือติดเหมือนกันนะครับแต่ดีไซน์เกียร์ตรงเนี้ยยกมาจากรุ่นพี่อย่าง Accord เลยนะก็ได้ความหรูหราข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมเบรกมือยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับแล้วก็ตรงเนี้ยที่วางของอ่ะผมวางกุญแจให้ดูเลย นะครับนี่พอคุณลงโป๊ะมือติด นะถ้าเกิดดีไซน์เว้าลงไปลึกกว่านี้นิดนึงอ่ะจะดีกว่านี้นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อดีข้อดีคือด้านข้าง สมาร์ทโฟนวางสบายเลยนี่นะครับคือมันพอดีกับสมาร์ทโฟนมากๆหรือว่าคุณจะวางกล่อง CD ก็ได้ซึ่งสมัยนี้แทบไม่มีคนใช้แล้วนะฮะไปลองดูกันส่วนชุดมาตรวัดนะครับดีไซน์จะเป็นเรืองแสงสีแดงเป็นหลักนะได้ลุคสปอร์ตดูง่ายตอนกลางคืนเวลาคุณเปิดไฟหน้าเนี่ยจะสว่างมากเลยนะทั้งสีแดงทั้งสีขาวนะครับจอตรงกลางบ่งบอกทั้งหมดเวลา Trip A Trip B อัตราบริโภคน้ำมันซึ่งตอนเนี้ยผมขับได้อยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะแล้วก็ ถัดลงมาด้านข้างตรงนี้นะครับความเป็นสปอร์ตปุ่ม push start เนี่ยผมว่าสวยเรืองแสงสีแดงแล้วก็ถ้าเป็นปกติจะเป็นรมดำนะครับพวงมาลัยอันนี้ผิวสัมผัสดีเลยแหละนะสามก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัดแต่ grip มีมาให้แล้วก็ตัวหนังเนี่ยอันนี้ชื่นชมจากใจจริง ผิวสัมผัสดีส่วน multifunction ครบครันนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงบลูทูธด้านขวาก็มี cruise control มาให้แล้วแต่ 749,000 บาท cruise เฉยๆไม่ใช่ adaptive นะครับ Paddle Shift มีมานะครับสามารถใช้งานได้ง่ายดายนะครับแล้วก็ตัวเบาะนั่งเมื่อกี้บอกไปแล้วไม่ได้ปรับไฟฟ้านั่งใช้งานเป็นไง ก็นอนได้อยู่นะครับสบายเหมือนกัน ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ผมชอบมากเลยตั้งแต่เปิดตัวเบาะหลังนะครับนั่งสบายโปร่งกว้างมากแล้วก็สามารถพับได้หลากหลายรูปแบบอย่างแรกเลยนะครับ60-40 คุณดึงที่พนักพิงตรงนี้นะครับแล้วก็กดลงมา เรียบแบบนี้เลยนะแต่ถ้าเกิดอยากได้อีก step หนึ่งคือคุณยกนะครับตัวรองนั่ง นี่อย่างที่บอก คุณจะได้พื้นที่ที่แบบว่าอีกเยอะแยะมากมายนะผมขึ้นไปนั่งได้คุณคิดดูเอาแล้วกันแล้วก็การพับลงมาก็ไม่ยาก นะครับ การพับลงมาก็ไม่ยากนี่ แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันลงแรงเสียงมันจะดังนะทีนี้เราไปลองนั่งกันดูผู้ชม โอ้โหนี่คือเรียนตามตรงว่าไม่ได้อวยแต่อย่างใดแต่เบาะโดยสารตอนหลังเขาโปร่งนั่งสบายแล้วก็ระยะเอนต่างๆดีจริงผมว่าผู้หญิงชอบคุณปรับเรียบใช่ไหมคุณวางรองเท้าได้อีกเป็น10คู่เลยนะผู้หญิงพกรองเท้ากันเยอะอยู่แล้วคุณผู้ชายก็อาจจะพกอย่างอื่นนะฮะมีดไม้ปืนไม่ใช่นะฮะอันนี้ล้อเล่น ที่เท้าแขนคุณผู้ชมข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือที่เท้าแขนเขาพอคุณปรับลงมา มันไม่ได้ล็อก มันตีอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เวลานั่งเนี่ยมันก็ไม่ได้สบายมาก เพราะว่ามันไม่ได้รับกับต้นแขนเท่าที่ควรนักนะคือจะดีกว่านี้คุณผู้ชมฝาก Honda ด้วยว่าถ้ามีรุ่น Minor Change หรืออย่างไร ปรับให้ตรงเนี้ยมันล็อกอยู่อย่างเงี้ยจะดีกว่า นะอันนี้คือคอมเมนต์ส่วนตัวของผมนะ แต่โดยรวมนั่งสบายแล้วนะครับด้านหลังมีอะไรมาให้บ้าง power outlet 2 จุด ถามผมว่าน้อยไปไหมน้อย เพราะว่า USB ไม่มีนะครับ คุณจะต้องไปหาตัวพ่วงมาเสียบ แล้วก็ออกเป็น USB ซึ่งสมัยเนี่ยคุณผู้ชมเขาใช้ USB กันแล้ว ก็ว่ากันไปแล้วแต่ความชอบแล้วก็ช่องแอร์ไม่มีนะครับแอร์หลังไม่มีจะมีแค่ที่วางของเท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อว่าขับขี่เป็นไงสมรรถนะเป็นยังไงครับผม Earth Dream Technology VTEC Turbo ถูกติดตั้งอยู่ในคันนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เขาพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มรถเล็กนะครับ แม้ว่าจะเป็น 3 สูบ 1.0 ลิตรเทอร์โบที่หลายคนบอกว่า CC เล็กนะครับจะไหวไหมแต่บอกเลยว่าไปลองขับดูนะครับคำเดียวเลยนะคันนี้มาพร้อมแรงม้าถึง 122 แรงม้าแรงบิด 173 นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ CVT นะครับแล้วก็รองรับการเติมน้ำมันถึง E20 ถังน้ำมัน 40 ลิตร ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าจี๊ดจ๊าดมากๆ แล้วก็มีdetail อย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกนะครับว่าเฮ้ยส่วนหนึ่งที่เขาราคาสูงเพราะอะไร เพราะว่ารุ่นนี้การระบายความร้อนของเทอร์โบเขาเป็นแบบระบบน้ำมันมีต้นทุนสูงกว่าระบบอากาศอยู่แล้วนะทีนี้ไปลองขับกันดีกว่าว่าเป็นยังไง นะครับเมื่อกี้เปิดไปหล่อๆใช่ไหมแต่เหล็กเขาก็ร้อนอยู่นะ อ่ะฟังเสียงฝากระโปรง ไปลองขับกัน คุณผู้ชมไปลองขับกันดีกว่านะครับก็จริงๆแล้ว Station เคยนำมาทดสอบแล้วแต่ครั้งนี้นะครับเรามา full review กันอีกครั้งนึงแล้วเดี๋ยวสรุปตอนท้ายว่าคันนี้เป็นไงน่าสนใจไหมนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเมื่อกี้พาชมรอบคันผมว่าเป็นรถที่อรรถประโยชน์สูงสุดเลยนะเบาะหลังเนี่ยผมชอบมากปรับได้เยอะมากนะฮะรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องเบนซิน 3 สูบ 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับเป็นตัวเดียวกันกับตัวซีดานนั่นแหละ 122 แรงม้าแรงบิด 173 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut เหล็กกันโคลงด้านหลัง torsion beam ดิสเบรกแค่คู่หน้านะ อันนี้คือข้อสังเกตนิดนึงนะอย่าง Suzuki Swift ดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลอง0ถึง100 กันดีกว่าว่าเจ้าเครื่องทรงพลังอันนี้นะครับเหยียบเต็มๆเป็นไงนะไป 3 2 1 50 60 70 80 90 100 ถอน เนี่ยอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าช่วง ตอนที่รถเปิดตัวใหม่ๆ แล้วเขาจัดทริปทดสอบให้สื่อมวลชนสายรถยนต์ประเทศไทยเนี่ยนะก็เป็นทางไกลๆขับไปต่างจังหวัดกันคือได้ลองแล้วว่าอัตราเร่งเนี่ยเฮ้ยมันเอาเรื่องเลยนะแม้ว่าจะเป็นเครื่อง 3 สูบ 1.0 ลิตรนะแต่ผมบอกเลยว่า ความทรงพลังของเขาเนี่ย ยืนหนึ่งจริง แล้วก็ที่ผมจะบอกเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยทำไมดูราคาแรงไปหรือเปล่ากับออปชันที่ได้ที่แบบว่ามันก็ กระเบียดกระเสียนนะเพราะว่าบางอย่างก็ไม่ได้ใส่มา blind spot ไม่มีตัว lane watch ต่างๆไม่มีนะ เอาจริงน่าเสียดายเพราะว่าผมเข้าใจว่าทาง Honda ประเทศไทยเขา ไปใส่ออปชันไปเน้นการทำตลาดของตัว eHEV นะที่เขามีมาให้หมดเลยมีแบบแน่นๆเลยนะครับซึ่งตัว Hatchback กลับเป็นว่า แทบจะไม่มีอะไรเลยอ่ะ คันเนี้ยเป็น Honda ยุคใหม่แล้วนะช่วงล่างด้านหน้า MacPherson ตัดเหล็กกันโคลงด้านหลัง torsion beam ที่ผมรู้สึกว่า ถามว่ามันมีอาการแบบโยนๆย้อยๆสไตล์แบบรถญี่ปุ่นรถ Honda ยุคก่อนๆไหมมีแต่มีมาน้อยมากเหลือน้อยมากตอนเนี้ยกลับเป็น firm แทนแล้วด้วยนะครับ Honda ยุคใหม่ๆสไตล์แบบนี้หมดเลยคือขับง่ายขับสบาย firm นะดูอัตราเร่ง คุณดูเนินตรงนี้ผมไม่เบรกผมเร่งส่งด้วยนะไป3 2 1เนี่ย มันมาในโทนที่แบบว่าขับขี่สนุกอะ่ะและเนี่ยคือความเร็วประมาณหนึ่งเข้าโค้งด้วยความเร็วประมาณหนึ่งเลย นะฮะดูเข้าโค้งนี้นะผมเหยียบต่อเลยนะเนี่ยคุณดูดิ ตรงนี้ผมไม่เบรกเหมือนเดิม ไปยาวๆนี่เป็นไง มันลูดได้นะครับมันเป็นช่วงล่างที่ลูดได้แล้วก็ ไม่ได้แบบว่าตึงตังจนแบบว่าโอ้โหไส้แทบไหลไม่เลย มันมีการซับแรงสั่นสะเทือนที่แบบว่าค่อนข้างดีด้วยซ้ำไปเนี่ย นะเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงให้ดู3 2 1 3 2 1เนี่ยเป็นรถที่เน้นช่วงล่างแบบ firm ๆแน่นๆแต่ก็ยังมีความนุ่มๆติดปลายมานะฮะแล้วก็การเก็บเสียงคันนี้ อยู่ที่ประมาณแบบ110 120เนี่ยก็ยังเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีอยู่เลยนะครับพูดตามตรง นะฮะก็เป็นรถที่ขับสนุก นะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำความเร็วสูงพวงมาลัยเนี่ยผมชอบผิวสัมผัสมากเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าเขาเกรดดีนะในส่วนพวงมาลัยอันนี้ กับรถไฟ นี่คุณดูอัตราเร่งดิเนี่ย แล้วเข็มมันกวาดเร็วมากเนี่ยแป๊บเดียว90แล้วเนี่ย นี่คือความดีงาม นะครับคือถ้าเกิดคุณ concern ว่าเฮ้ยรถมัน downsizing มันเป็นเครื่องเล็กใส่โบ 1.0 นะถ้าดูแค่ CC มันน้อย 1.0 แต่พอคุณมาลองขับเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยเครื่องเล็กติดโบ แรงแรงกว่าตัว City ตัวเก่าด้วยซ้ำไปในการออกตีนต้นอะไรต่างๆเนี่ย นะครับแล้วถ้าเกิดอยากเร้าใจขึ้นอีกเกียร์ S มี Paddle Shift มีเนี่ยตบลงดูดิดูเร่งดิ นี่ความเร็วประมาณนึงเลยนะ เนี่ยแป๊บเดียว100จะ120แล้ว เร่งเมื่อกี้เอง นะคืออัตราเร่งแรงบิดต่างๆเขามาแบบจัดมากๆเนี่ยดูเข้าตรงนี้ ขับหนุกขับหนุกนะแต่มันก็ยังมีอารมณ์ที่แบบว่าถ้าเกิดเข้าโค้งหนักๆจริงๆเร็วๆจริงๆเนี่ย90 100หนึ่งอะไรเงี้ยเข้าโค้งหักเยอะๆมันก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีความโจนๆอยู่ติดปลายมานิดนึงมันไม่ได้แบบว่าไปพร้อมกันทั้งคันเหมือนพวก Mazda ขนาดนั้นแบบฟับเข้าโค้งเข้าโค้งอะไรขนาดนั้นนะอันนี้มีแบบรู้สึกว่ามันโยนๆย้วยๆนิดนึงแต่ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆยุคก่อนๆเยอะมากๆนะ เนี่ย นะหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะส่วนออปชันก็อย่างที่บอก เมื่อตอนต้นว่าทำไมผมถึงพูดว่าถ้าเกิดดูที่ออปชันแล้วดูราคาแรงไป ตัวท็อปตัวนี้ RS 749,000 บาทนะ 750,000 นั่นแหละ Blind Spot ไม่มี RCTA ไม่มีนะครับLane Watch ก็ไม่มี Lane Watch ติดอยู่ที่ eHEV นะครับรวมไปถึง Cruise ก็เป็น Cruise เฉยๆ ไม่ใช่ Adaptive ล็อกความเร็วเฉยๆเลย นะครับแล้วก็ พวกความปลอดภัย Airbag 6 ลูกนะจอก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แต่ก็เป็นสไตล์ของ Honda ที่ผมรู้สึกว่าจอมันไม่ชัดเอาซะเลยนะครับจอมันออกแนวจะเป็นวุ้นคือถ้าเกิดคุณปรับปรุงคุณภาพจอได้เนี่ยนะตัวจอตัวกล้องเนี่ยผมว่า work นะแต่การ touch screen ต่างๆดีขึ้น นะคือความ smooth ลื่นไหลอาการหน่วงเนี่ยน้อยลงเยอะ แต่แค่แบบคุณภาพกล้องแล้วก็การแสดงผลเนี่ย นะครับคือมันออกแนวแบบวุ้นเลยอะนะฮะแล้วก็กล้อง360องศายังไม่มี นะหลายๆอย่างคือไม่มี แล้วก็ ผมจะสรุปให้ฟังว่าทำไมเขาถึงแบบ ราคาได้ขนาดนี้ เพราะส่วนหนึ่งแหละนะคุณผู้ชมว่ารุ่นเนี่ยเขาเป็น 1.0 โบนะซึ่งคู่แข่งจริงๆของเขาที่แบบตรงรุ่นเป๊ะๆเลยคือ Nissan Almera 1.0 โบเหมือนกันแต่ทำไม Almera เขาแบบออปชั่นเขาเยอะ เพราะอะไรนะครับทาง Honda เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเครื่องเหมือนกันถ้าดูแค่สเปคนะ เครื่องเหมือนกันติดโบเหมือนกันแต่detail จริงๆแล้วภายในมันแตกต่างกันอย่างรุ่นนี้เทอร์โบระบายความร้อนด้วยน้ำ Almera ระบายความร้อนด้วยอากาศ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไประบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยราคาสูงกว่าต้นทุนสูงกว่า แต่มีข้อดีกว่าคืออะไรเวลาคุณรถติดอยู่ในเมืองที่แบบไม่ได้ขยับรถมากๆหรือไม่ได้ขับรถอ่ะ การระบายความร้อนด้วยน้ำทำได้ดีกว่า เพราะว่าระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยถ้ารถไม่ขยับอากาศไม่เข้าบางทีความร้อนสะสมในห้องเครื่องเนี่ยมันเยอะ มันก็แตกต่างกันไป การบำรุงรักษาราคารุ่นนี้มากกว่านะครับแล้วผมก็รู้สึกลึกๆเหมือนกันแหละว่า ทาง Honda เนี่ยน่าจะเสียต้นทุนในการวิจัยพวก performance เนี่ยการขับขี่เครื่องอะไรเงี้ยเยอะกว่า นะครับมันทำให้เนี่ยออปชันต่างๆเขาใส่มาได้ไม่เท่ากันนะครับแต่ก็ว่ากันไปเนาะบางคนก็เอ้ยไม่ต้องแรงขนาดนั้นไม่ต้องอะไรขนาดนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านเลยนะครับเพราะว่า ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปรวมความนะท้ายคลิปกันว่าคันนี้มีดีมีเสียอย่างไรบ้างเนี่ยคุณดูกล้องดิ กล้อง frame rate มันดีแต่แค่แบบคุณภาพมันวุ้นไปหน่อยนะฮะ อาจจะคิดว่าราคา 749,000 บาทในตัวท็อป RS นี้แพงนะครับ แต่ถามผมว่าแพงไหมก็แพงนะ แต่มีเหตุผลเพราะอะไรอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ของเขาที่พัฒนามาเพื่อความเป็น performance นะครับ ระบบระบายความร้อนของเทอร์โบด้วยระบบน้ำซึ่งต้นทุนเนี่ยสูงกว่าอยู่แล้วนะและที่สำคัญคือพอคุณไปลองขับเนี่ยนะคุณจะรู้เลยว่ารอบเดินเบาของเขาเนี่ยเรียบเนียนมากนะครับข้อเสียของรถ 3 สูบคือเวลาคุณจอดติดไฟแดง เวลาเหยียบ เบรกค้างไว้นะครับ ถ้าเกิดเข้าเกียร์ D เนี่ยเครื่องจะสั่นนะแต่คันเนี้ยมีอาการแต่น้อยมากนะและทีนี้สมรรถนะเป็นไง เมื่อกี้ลองขับให้ดูแล้วนะครับ0ถึง100ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเลยแม้ว่าอาจจะไม่ได้แรง smooth เหมือนรุ่นพี่อย่าง eHEV ที่เขาราคาแตะ 800,000 กว่าแล้ว แต่คันเนี้ย รถที่เป็นระบบเทอร์โบผมว่าโอเคมาก แล้วก็top speed แอบลองมาอันนี้อย่าเลียนแบบนะ ผิดกฎหมาย 180 190 200 ถึง โดยที่ไม่ต้อง modify แต่อย่างใดนะอันนี้คือหายข้องใจกันได้ ช่วงล่างนะครับเหมาะกับการที่ขับขี่ด้วยความเร็วสูง พอสมควรเลย 120 130 ยัง firm ยังแน่นนะครับ การเก็บเสียงก็ smooth smooth นะครับ ขับ 120 ยังแบบว่าสุนทรีเลยฟังเพลงรู้เรื่องนะครับ คุยกับคนในห้องโดยสารรู้เรื่องนะ แล้วก็ข้อที่ไม่ชอบอันนี้ผมบอกตามตรงเลยนะครับ 749,000 บาท มีบางอย่างที่ยังไม่มีเช่น blind spot กล้อง 360 องศา RCTA หรือว่าจะเป็นตัว Cruise Control ที่เป็นล็อกความเร็วเฉยๆนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ต้องติดตั้งเรดาร์มาหรอก แค่คุณให้ blind spot กับ RCTA มาให้ หรือคุณ พัฒนาหรือปรับปรุงคุณภาพของกล้องมองหลังเนี่ยให้มันชัดขึ้นนะผมว่าน่าจะตอบโจทย์มากกว่านี้นะครับ ทีนี้แหละก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละว่ามันคุ้มค่าขนาดไหน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเจ้า hatchback คันนี้ไม่ได้มีแค่ตัว RS มีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ รุ่นเริ่มต้น 1.0 Turbo S Plus 599,000 บาท รุ่นกลาง 1.0 Turbo SV 675,000 บาท และคันนี้ 749,000 บาทนะครับ ก็ไปลองดูกันนะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้าง มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย ชอบอันไหนไม่ชอบอันไหน วันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ